ไทเกอร์ ไทเกอร์ตุย
เอามาแค่ เอ พี เอช อี ซี อี ซี ยี่สิบ ลูกก็พอแล้ว
<laughs> ผมเอามา เยอะเกินไปใช่ไหม แต่ก็นั่นแหละ ผมถ้ามันเจอแม็กไปไกลผมยิงไม่ลืมปรับตลอดเลยนะ ถ้าเจอแม็กไปไกลผมยิงเปลืองมากเลยนะ ก็เลย เอามาประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะ อะไรอ่ะ I am the Thailander เหรอ ขอบคุณมากเลยครับ เอ๊ะ
เอาบริเตนมาละทนไม่ไหวแล้ว
อะ ไม่เข้า อะ อะ นั่นไทเกอร์นะเว้ย ทำไมไม่เข้าวะ
ผมยิงแม่นผมเป็นผู้ชำนาญ
อืม อ่ะ ผมไม่พลาดดอกสองแล้วนะ บอกก่อน อ่า สวัสดีไทเกอร์
มืออาชีพย่อมมีมาตรฐาน
อาชีพเอ๊ะ นี่รถเพื่อนหรือเปล่า ไม่ใช่รถเพื่อน <laughs> แล้วชื่อมันทำไมต้องไปชอบซ้อนกับรถเพื่อนวะ เฮ้ยหัวจะปวด แม่งไปซ้อนกับชื่อรถเพื่อนตลอดเลย สวัสดี <laughs> อืม แล้วมันขับมาทางไหนวะ ไทเกอร์สองเออ มันไปซ้อนกับชื่อเพื่อนตลอดเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไร
Hello B O O O M
<laughs> สวัสดีครับน้องตึม <laughs> เฮ้ย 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 เพื่อนเปล่าวะ ไม่ใช่เพื่อนอีกแล้ว <laughs> ดูดิ ชื่อเพื่อนแม่งไปซ้อนอีกแล้วรอบสองเฮีย มันวันอะไรของผมวะเนี่ย แม่งชอบไป เออ แม่ง
อยู่ตั้งนานไม่เห็น
ใช่ หันไปแล้วมันคือมันซ้อนกับชื่อเพื่อนใช่ไหมเฮ้ยแม่งตลอดเลยอะ เกม
คำสาปมันมีจริง
น่าจะยิงไม่ได้แล้วแหละ ดูจากทรงแล้ว
เอเอเอ
อื้อหือกำไรแล้วนี่ ได้กำไรแล้ว <laughs> อ้าว งำไส้ มีคน เออ เออ มีคนเขาเรียกอะไรนะ ยิงสโมกว่ะ ใครวะ เสียงเหมือนรถไทเกอร์เลยวะ เดาๆนะ ไทเกอร์แหละ เสียงแท็กมันแค่ โอ้ <laughs> มัน เอาคืนไม่ผิดนะ ว้า โอ้ยเกือบไป
ยิงทำไมคนที่จะแพ้
<laughs> เอ้ยนี่มันเกมวัยรุ่น ยิงเข้าไปเต็มๆ ปืนเขาพังเขาก็ยิงเราได้ยังไงเนี่ย สวย สงสัยพังไม่สุดนะปืนเขายี่สิบเจ็ดวินาทีฮะโอ้โหจังหวะนี้ นอน ร่า
เดี๋ยวผมดูเมธเฮนรอ
อะดูเลยนะ ดูอ๋อเซนไตเหรอโอเค
เต็มบ่อนี้
เต็มบ่อนี้ <laughs> แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเซนไตเห็นเห็นเฮ้ยฮะ
เฮนไต อ้าว ปืนเหลืองยังไม่การันตีว่าพัง
อ๋อโอเคครับผม ช่องปืนกลขอบคุณที่ยิงบอก